เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่าห้าไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา ถูกดีมีคุณภาพ เอฟ ซี จากเชียงใหม่นะครับ เอฟ ซี เชียงใหม่เอามาขายให้เลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ Ford Ranger นะครับ Ford Ranger ปี สิบหก เกียร์ออโต้ ขับเคลื่อนสองล้อ สี่ ประตูตัวยกสูงนะครับ สี่ ประตูยกสูงเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโล เลขไมล์ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองเพื่อนๆฮะ นะฮะเลขไมล์ เก้าหมื่น กิโล ย้ำนะฮะมือเดียวป้ายแดงออกห้าง เก้าหมื่น กิโล เก้าหมื่น กิโลนะครับเพื่อนๆครับเล่มทะเบียนครบเอกสารครบมือคู่มือครบ เป็นรถสีดำเป็นรถสีดำนะครับป้ายแดงคันนี้ประมาณ แปดแสน กว่าบาทวันนี้ราคาเราตอนแรกเราตั้ง สามเก้าห้า สามเก้าห้า วันนี้ลดเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทมาก่อนได้ก่อนเลยเพื่อนๆฮะบอกให้เลยไม่แพงรถสีดำนะฮะมาแล้วครับเพื่อนๆฮะกับ Ford Ranger เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะฮะเมื่อวานลูกค้ามาออกรถ ขับจากเชียงใหม่มาเลยนะฮะเป็น เอฟ ซี ผมนะครับมาออกรถ Ford Everest สีแดงออกไปนะมาเทิร์น Ford Everest สีแดงออกไปเลยนะครับรถคันนี้อายุรถประมาณนะครับอายุ แปดเก้า ปีปีหนึ่งวิ่งหมื่นกิโลเองนะครับ ปีหนึ่งวิ่งหมื่นกิโลเดือนหนึ่งวิ่งแปดร้อยโลนะครับถัวเฉลี่ยนะฮะ วันหนึ่งวิ่งประมาณยี่สิบแปดกิโลเองนะครับวันหนึ่งวิ่งยี่สิบแปดกิโลเพื่อนนะ นะเป็น เอฟ ซี ผมนะฮะเชียงใหม่ เอารถมาแลกเอา Ford มาแลก Ford เอา Ford Ranger นะฮะมาแลก Ford Everest สีแดงออกไปนะครับ มาดูรถจบพัวเดียว happy กลับบ้านขับกลับบ้านตอนห้าโมงเย็นเลยนะครับเพื่อนๆครับ เมื่อวานนี้ซื้อเงินสดกลับบ้านเลยนะครับเล่มทะเบียนเราพร้อมอยู่แล้วนะครับนะครับลูกค้า happy มากๆเลยเห็นเล่มทะเบียนตัวจริงเลขเล่มสีฟ้าแลกสีฟ้าเลยนะครับนะเพื่อนๆครับเล่มจริงเอกสารจริงครบหมดทุกอย่างเลยนะครับนะฮะภายในสวยภายนอกสวยผมได้ลองขับดูแล้วเครื่องเกียร์ดีทุกอย่างเลยนะครับใครซื้อคันนี้เรารับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สามหมื่น กิโลเลย เก้าหมื่นสองพัน หกสิบห้า กิโลนะครับ รถสวยมากๆเลยนะฮะ เก้าหมื่นสองพันหกสิบห้า กิโลนะฮะภายในใหม่คลิกเลยเพื่อนๆฮะนะฮะไม่มีที่ติเลยเจ้าของเดิม ใช้รักษามากครับบอกให้เลยว่าแผงประตูต่างๆไม่มีริ้วรอยเลยนะครับตะเข็บเดินต่างๆนะฮะเป็นเดินสติปสีสีเทานะครับสวยงามมากนะครับมือป่องมือเปิดไม่มีถลอกปอกเปลือกนะไม่มีรอยขนแมวอะไรทั้งสิ้นนะครับ ได้ยางปียี่สิบสองนะครับเพื่อนๆครับเราไม่หลอกหลอกท่านนะครับเป็นยางโยโกฮาม่าเลยนะครับ ดอกยางยังปิ่มปิ่มเต็มเต็มนี่มาจะไม่ได้ล้างเลยยังได้ดอกขนาดนี้ภายลงภายในสวยเพื่อนๆฮะนะครับ โอ้โห ได้สีดำได้รถมือเดียวได้เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับได้หก speed เกียร์ออโต้หกเกียร์นะครับได้เลขไมล์น้อยมากนะฮะ เก้าหมื่น กิโลรถกระบะถ้าเลขไมล์ขนาดนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับโช้คอัพยังดีอยู่เลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะห้องเครื่อง กิ๊กกิ๊กเลยยังไม่ได้ล้างเลยไม่เคยถอดน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับเพื่อนๆครับผมให้ท่านเห็นแบบตรงๆเลยวันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยเพิ่งรถเพิ่งเข้ามาเลยนะไม่มีที่ติเลยเพื่อนๆครับ นะในราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะโคตรถูกเลยนะครับเพื่อนๆครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทคันนี้ผ่อนเดือนนึงประมาณ ห้าพัน ปลายๆเองนะครับไม่เกิน หกพัน ผ่อน ห้าพัน ปลายๆนะครับแปดสิบสี่งวดนะครับเพื่อนๆครับ รถสวยมากนะฮะรถสวยมากน่าใช้มากน่าเป็นเจ้าของมากๆเลยนะครับ ย่อมเยาราคาย่อมเยาราคาผมบอกให้เลยว่าน็อตทุกตัวไม่เคยขยับนะฮะ นะฮะแล้วก็ซีลกาวต่างๆอยู่ครบถ้วนนะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเองตอนแรกเราตั้งไว้สามเก้าเก้าเราปรับลดราคาให้เพื่อนๆได้เป็นเจ้าของกันแบบง่ายๆนะสามหก ห้านะสามแสนหกหมื่นห้าพันผ่อนเดือนหนึ่งไม่เกิน หกพัน บาทนะครับมีเงินเดือนใครมีเงินเดือน หมื่นสามพัน บาทถึง หมื่นห้าพัน บาทมาออกคันนี้ได้เลยไม่ต้องเงินค้ำเลยนะฮะนะเล่มทะเบียนพร้อมโอนเล่มจริงเอกสารจริงทุกคันเลยนะครับเพื่อนๆครับให้ท่านสบายใจชุดโอนครบเอกสารครบคู่มือครบใบมอบอำนาจครบทุกอย่างนะครับทะเบียนบ้านบัตรเจ้าของเดิมอยู่ครบถ้วนเลยซื้อเงินสดไม่เสียแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ผ่อนเดือนละ หกพัน บาทไม่เกิน หกพัน บาท ห้าพัน ปลายๆนะครับนะซื้อที่ดียังไงซื้อที่นี่นะฮะเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานทันสมัยใหญ่นะฮะช่อง Chawalit Car นะครับเพื่อนๆครับซื้อรถเรานะ ดียังไงเรากล้าออกใบรับประกันราคาซื้อคืนท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรองไมล์ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนไม่ได้สวมซากสวมทะเบียนเรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเรามีเล่มทะเบียนตัวจริงให้ท่านทุกคันเลยเราแสดงเจตนารมณ์ที่ดีที่สุดนะฮะซื้อบ้านดูโฉนดที่ดินซื้อรถดูเล่มทะเบียนตัวจริงให้ท่านนะครับท่านจะได้สบายใจเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบกุญแจสำรองครบทุกอย่างเลยนะครับนะฮะเราจะถ่ายหน่อยเอ้ยนะฮะ นะฮะกุญแจสำรองครบนะรีโมงรีโมทครบทุกอย่างเลยให้เพื่อนๆถ่ายเข้าเลยซองหนองซองหนังครบหมดเลยนะครับ นะฮะให้ท่านรถคันนี้สตาร์ทอยู่กุญแจสำรองครบสองชุดเอกสารครบคู่มือครบนะครับ